สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บริษัทเรานะครับอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่กรุ๊ปนะครับ ก็มีมากมายหลายสาขาเลยนะครับ ก๊อฟนะครับประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะนะครับ ท่านใดนะครับต้องการเข้ามา test drive นะครับพูดคุยนะครับ มาดูเรื่องอะไรเรื่องแต่งรถนะครับ ก็เชิญได้นะครับก๊อฟประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับ ซื้อรถกับก๊อฟมั่นใจได้เห็นไหมนะครับก๊อฟเป็นเซลล์ประจำโชว์รูมนะครับไม่ได้เป็นพวกฟรีแลนซ์หรืออะไรที่ลูกค้าทุกท่านตามตัวไม่ได้ นะฮะ วันนี้นะครับพบกับก๊อฟนะครับก๊อฟมีรถหล่อๆมารีวิวให้ชมกันต้องบอกคันนี้หล่อมากนะครับหล่อมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติต้องบอกก่อนนะครับว่า เจ้าของร้านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เจ้าของร้านแต่งมาให้เรารีวิวนะครับ เราก็พูดตรงๆนะครับอ่ะ วันนี้ทุกท่านห้ามพลาดเลยนะครับอ่าวันนี้เราจะพามาดูสไตล์การตกแต่งที่ใช้คำว่า เอ่อเป็น body kit นะครับ เป็นแบบ full size นะครับ เต็มแบบใหญ่มากนะครับอ่ะ ยังไงนะครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้ที่ช่อง channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับ ในวิดีโอมีลงอยู่แทบทุกวัน นะฮะ หรือท่านใดต้องการดูเป็นรุ่นๆนะครับ ก็เข้าไปที่ playlist นะครับกระบะสี่ประตูเอเวอเรสต์ข้อมูลการใช้นะครับ แล้วก็ cab กับตอนเดียวจะอยู่ด้วยกันนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ก๊อฟนะครับ เม้นหรืออะไรยังไงนะครับ เม้นมาได้เลยนะครับก๊อฟตอบเองทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ท่านใดติดตรงไหนโทรมาก็ได้นะฮะ อ่ะ วันนี้นะครับรถที่จะพามาชมนะครับ วันนี้เราไม่พูดเรื่องรุ่นเลยนะครับ วันนี้รถที่ก๊อฟจะพามาชมก็คือ NextGen Ford Ranger นะครับ ที่เป็นการตกแต่งแบบ Body Kit นะครับ เป็นแบบ Full Size อย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆ ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากท่านหลายท่านอาจจะได้เห็นรูปที่ก๊อฟถ่ายเทียบกับ Raptor ไปแล้วนะ Raptor ว่าใหญ่เนี่ย Raptor เล็กเล็กไปเลยเนาะนะครับมาเทียบกับคันนี้นะครับ แจ้งก่อนนะครับ การตกแต่งแบบนี้แต่งได้กับสี่ประตูทุกรุ่น นะฮะสี่ประตูทุกรุ่น อย่างวันนี้รถที่เรามาเป็นต้นแบบจะเป็นตัว Wildtrak นะครับอ่าเป็นตัว Wildtrak ขับสองนะครับ เป็นตัว standard นะครับ ปกติแต่บางคนบอกอ่ะ standard ทำไมมีกล้องนะครับ คันนี้คือติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งหากนะฮะ คันนี้ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตั้งหากนะครับ แต่เป็นตัว Wildtrak บางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่อยากออก เอ็กซ์ แอล เอส แต่งอย่างนี้ได้ไหมได้นะครับ ได้กับสี่ประตูทุกรุ่นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้จะเป็น part แบบ body kit นะ body kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็น full size เนาะ อ่ะเรามาดูจากด้านบนก่อนเลยนะครับพาดูงานนะฮะบางคนอาจจะได้เห็นจากช่องอื่นไปบ้างแล้วนะครับแต่อันนี้ก็พามาดูนะครับนี่ดูเส้นนะ นะครับดูเส้นสายนะครับฝากระโปรงนะครับอันนี้คือฝากระโปรงใหม่นะครับทำมาใหม่เลยนะครับมีรูระบายความร้อนนะครับมีรูระบายความร้อนนะครับนี่ให้ดูนะ ลายเส้นลายช่องนะครับนี่แล้วก็ มีเป็นแบบสกู๊ปนะครับตัวนี้นะฮะนี่พวกนี้ก็ ระบายความร้อนดูผิวนะ นะครับอันนี้เราไม่ได้ทำเป็นผิวแบบ เรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ผิวดำด้านแต่งานเป็นที่เป็นผิวดำเงานะครับตัวเนี้ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนผิวเปลือกส้มนะครับบางคนเรียกผิวทรายบางคนเรียกดินระเบิดนะครับก็แล้วแต่แต่ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องของการกันรอยนะครับดูดิ นะฮะ เนี่ยสวยดูพรีเมียมแล้วก็กันรอยนะครับได้ดีนะนี่เห็นไหมมีรูระบายได้จริงนะครับเราให้ดูนะครับดูงานเนาะก็อยากให้ดูทุกมิตินะครับ อ่า นี่ เห็นไหม อ่า นะ มาต่อนะครับที่ตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็แน่นอนครับทำมาเป็น body ต้องบอกก่อนนะครับอันเนี้ยมันยื่นออกมาจาก body เดิมนะ นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับกว้างขึ้นนะตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็น สีเดียวกับตัวกระจังหน้า Raptor นะครับเห็นไหมนี่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับนี่ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ตัวนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ กล้องหน้ามีตัวล้างเลนส์ด้วยนะเห็นไหมครับ อืมนะครับ สวยงามไหม หาให้ดูมิติจากด้านข้างนะฮะ วันนี้ก็พาชมอ่ะ นะครับนี่ เห็นไหม นี่ก็พาพาดู นะฮะ สวยมากเลยดูไฟฮะ ดูงานดูเกรดนะ ไฟนะครับก็คือคันนี้เปลี่ยนเลยนะไม่ได้ใช้ไฟเดิมนะครับเนี่ยเป็นไฟสองชั้นแบบนี้เลยนะครับแบบตัวนอกเลย นะครับมีขนาดใหญ่ นะครับนี่ มีไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์แยกนะฮะแบบนี้เลย นะ ดูงาน มาดูที่ตัวกันชนนะครับอันนี้ดูกันชนนะ รองรับนะครับก็ต้องบอกก่อนนะเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยพี่ออก Stormtrak ได้ไหมได้ได้นะครับ มีเซ็นเซอร์นะ ไฟตัดหมอกนะครับเป็นข้างละสี่ดวงนะครับรูเซ็นเซอร์ทำมาพร้อมรองรับอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม ให้ดูงาน ตัวกันชนเนี่ยนะครับเห็นไหมเห็นผิวงานเนาะ กล้องก็น่าจะเห็นนะครับ ตัวผิวงานพวกนี้กันรอย ไม่ใช่เป็นผิวเรียบนะเห็นปะ ท่านใดต้องการอัปเกรดเป็นเหล็กได้นะครับเป็นเหล็กก็ได้นะตัวกันชนนะครับจะเปลี่ยนเป็นเหล็กก็ได้ นะฮะ ป้ายทะเบียนครั้งนี้ก็ไม่ได้เซ็นเซอร์นะครับ รถเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกไม่ว่าไม่เป็นไรอ่ะไม่เซ็นเซอร์ นี่ เห็นไหมครับ นี่ดูอันของเดิมอยู่ตรงนี้ นะแท้งเดิมเนี่ย ตัวต่อนะครับพวกนี้ทำสีได้นะ เนี่ยทำสีได้นะครับอันนี้เป็นผิวเรียบนะชายคันนี้เป็นสีเงินนะครับผมชอบผิวมากเลยดูเลย ให้ดูเลย เอาเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูมานะครับ พาดูพาดู นะครับ จะบอกว่าแย่แล้วก็ลืมปิดเน็ต อย่าให้มีลูกค้าโทรเข้ามาเลยนะไลน์มายังแบบอาจจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆถ้าโทรมานี่ร้องเลย คลิปตัด นะครับอยากให้ลูกค้าชมต่อเนื่อง นะครับนี่ ไง ให้ดูแบบเต็มมิตินะครับ สวยไหม สวยนะพี่ สวยจริงๆนะครับสวยมากนี่พูดแล้วยังขนลุกเลยดูดิสวยจริงๆนะครับ นี่งานฝีมือ คนไทย นะครับ นี่งานฝีมือคนไทยนะ แข่งแบบส่งแข่งประกวดได้เลยอะครับแล้วแข่งประกวดมาแล้วด้วย เนาะดูดิ งานสวยจริงๆนะครับ ดูไฟนะครับดูสเต็ปเนาะอ่ะเรามาดูตรงคิ้วล้อ นะครับ ดูคิ้วล้อดูแก้มอ่ะดูมิตินะครับ ใหญ่ออกมาเลย เห็นปะ ใหญ่ออกมานะครับ ตัวแก้มให้ดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยใหญ่ออกมาจากของเดิมเลยอ่ะเราจะเห็นเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้สวยงามนะครับคุยกับก๊อฟก็ตรงๆเนาะเห็นไหมได้สวยงามนะครับอ่ะตัวนี้ไม่ได้เจาะนะครับเรื่องของลมเรื่องของการระบายนะนี้ได้สวยงามเดี๋ยวดูผิวถามว่าถ้าเกิดไม่เอาผิวอย่างนี้เอาผิวเรียบเป็นสีได้ไหมได้นะครับ นี่แต่เนี้ยได้ผิวแบบนี้เลยนะครับอ่ะ คิ้วนะครับนี่ ดูครับ คิ้วใหญ่ๆดูยิงงาน เนาะ ยิงงานสวยนะครับเนี่ยต่อสเต็ปไฟเห็นปะ อ่ะคันนี้จัดทรงนะครับจัดทรงยกหน้าหนึ่งหลังสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อนอันนี้หน้าหนึ่งหลังสอง นะฮะ เห็นปะ นี่ยกหน้าหนึ่งหลังสองนะ คือการจัดทรงของรถคันนี้ครับก็คือหนึ่งก็เอาเลี้ยวพ้นนะครับแล้วก็ใช้งานนะก็จัดทรงให้ดูใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ รองก้อนธรรมดานะฮะ อ่าแต่ถ้าเกิดท่านใดจะเอาไปขับบอกเฮ้ยก๊อฟ พี่ต้องการแบบ firm เลยเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากได้ไหมได้ นะครับได้อันนั้นคือเราต่างหากนะไม่เกี่ยวกับชุดแต่งนะวันนี้เราพามาดูเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชุดแต่งที่เป็นข้างบนถูกไหมครับอ่าเป็น body ข้างบนเมื่อกี้เราดูท่อนหัวไปแล้ว นะครับเรื่องของโช้คเรื่องของอะไรเงี้ยเราเพิ่มได้นะครับขึ้นอยู่กับงบเลยเนาะอันนี้ก็เป็นการแต่งโชว์ให้ดูทรงดูอะไรนะครับอ่ะเรามาดูล้อ นะครับ อ่ะล้อเนี่ยนะครับ ต้นแบบคันนี้นะครับคือ Hostile นะครับ Hostile สีแดงนะมีมิลลิ่งเงินนะครับ ก็อันนี้ยี่สิบสองนิ้วออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะแม็กยี่สิบสองออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับ ยางเนี่ยนะครับก็เป็นเอ่อเป็นแอม เนาะเป็นยางแอมนะครับอ่ะ ตัวเนี้ยยางอ่ะเป็นสามสิบห้าคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับยางใหญ่มาก นะครับอ่ะแล้ว ยกเนี่ยนะครับยางใหญ่ล้อใหญ่ขนาดนี้ยกนิ้วหนึ่งอ่ะพ้นนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ใส่แม็กยี่สิบ ลบสี่สิบสี่ ยางสามสิบสามไม่ต้องยก ไม่ต้องยกมันจะดูไม่สูงนะครับมันจะดูไม่สูงดูเต็มพอดีไม่ต้องยกแต่ถ้าเกิดใครใส่แม็กยี่สิบสองลบสี่สิบสี่ก็ยกนิดหนึ่ง นะครับอ่าส่วนจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากไหมขึ้นอยู่กับพี่นะครับอ่าให้ดูทรงนี่นี่ ยี่สิบสองลบสี่สิบสี่นะ นะครับดูสิ อ่ะยี่สิบสองลบสี่สิบสี่ยังออกมาแค่นี้ครับ อ้าวมิติมันใหญ่แน่นอนเนี่ยให้รู้กันนะครับ แต่รถตัวจริงสวยมาก นะครับนี่นะฮะอ่ะ แก้มพาดูแล้วนะครับไอ้ราวหลังคานี่คือเหมือนที่ก็บอกตัวนี้เป็น Wildtrak นะถ้าเราซื้อตัวเดิมๆไม่มีอยากจะติดเป็นทรงอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่กล้องเห็นไหมติดเพิ่มขึ้นมานะครับสามร้อยสิบบันไดนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กของ Raptor ต้องแจ้งก่อนนะครับชุดแต่งไม่รวมบันไดนะ ชุดแต่งไม่รวมบันไดนะครับ ชุดแต่งก็คือท่อนหัวนะครับท่อนบนไม่เกี่ยวกับบันไดไม่เกี่ยวกับล้อนะฮะอย่างคันนี้นะครับแต่งมาโชว์ก็ใส่บันไดนะครับของ Raptor เนาะให้ดูนะครับ นี่แบบนี้ อ่ะเรามาดูด้านหลังนะครับเริ่มดูจากด้านหน้าเรามองมิติจากด้านหน้าเข้าไปดูความใหญ่นะครับที่ออกมาจากประตูเนาะอ่ะดูมิติจากด้านหลัง นะครับที่ใหญ่ออกมาจากประตูนะครับ ตัวพวกนี้เป็น magnet นะครับเป็น magnet เนาะก็ เป็นสองชั้นแหละครับกดมาจากชั้นนอกปุ๊บก็เข้าไปปุ๊บก็จะเป็น magnet ข้างในนะครับแล้วก็กดออกมาเป็นชั้นเดิมเนาะนี่ นะครับก็เติมน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เติมน้ำมันก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เขาลงไอ้นี่ไว้นะ ตัวน้ำยานะครับ เห็นไหมอ่ะดูมิติข้างหลัง คิ้วล้อข้างหลังแล้วอย่างสวยนะดูดิ ล้อที่ว่าใหญ่แล้วฮะ ถ้าสายโหดๆนี่ใส่ลบเจ็ดสิบกว่าได้ไหมผมว่าใส่ได้นะยกอาจจะยกอีกนิดนึงเนาะใส่ลบสักเจ็ดสิบหกเนี่ยยี่สิบสอง แต่นั้นคงดุมากนะครับอ่ะเรามาดู นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเรื่องของตัวขอบนะครับตัวกรอบขอบบนยังใช้ของเดิมได้นะครับเนี่ยขอบบนยังใช้ของเดิมได้ เนาะ แล้วก็ดูนะครับมิติที่ใหญ่ขึ้นมานะฮะมิติที่มันใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาจริงๆนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยน นะครับไฟท้ายเปลี่ยนเห็นไหม นี่ นะครับไฟท้ายเปลี่ยน นะฮะ โครงบันไดเหยียบขึ้นมายังใช้ได้นะแล้วก็คันนี้นะครับตัว ฝาท้าย นะครับฝาท้าย เนี่ยเป็นอันเดิมนะครับ เป็นเสริมขึ้นมาเป็นตูดเป็ดนะ นะครับมีไฟเบรกนะครับดวงที่สามยังใช้ได้ เนาะ ฝาท้ายนะครับทำแต่งใหม่นะครับใหญ่ขึ้น นะฮะตัวสีฟอนต์ตัวหนังสือเลือกได้กล้องนะครับคันนี้ติดกล้องเห็นไหม นี่ ให้ดูด้านหลัง นะ กันชนท้ายอันนี้มากับชุดนะครับ ใช้คำว่าบังคับมากับชุด คุยกันตรงๆครับกันชนเดิมเปิดไม่ได้นะครับมันติดเนี่ยเพราะเห็นไหมอ่าดูนะครับเนี่ย ที่มันออกมา ออกมาเยอะนะครับทำมาเยอะตอนเปิดแล้วติดนะครับคันนี้ก็จะ เอ่อ เปลี่ยนกันชนท้ายกันชนท้ายอยู่ในชุดนะครับ กันชนท้ายอยู่ในชุดที่ เปลี่ยนเนาะ นะ สวยงามนะ กันชนท้ายก็ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่า เออเราก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับเปิดไม่ติดลองเปิดให้ดู พูด ฮึบ นะครับเอาดูนะ ให้ทุกท่านดูก่อนว่ามันมีมิติเห็นป่ะมันเปิดแล้วมันไม่ยัน นะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม นะครับมันไม่ติดนะ อ่า เนี่ยถ้าเกิด ไม่เป็นหรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะติดได้นะ ท้ายก็เบา นะ ให้ดูนะครับดูพวกตามตะเข็บดูรายละเอียดนะ งานเนียนเลย นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับที่เป็นแบบ full size แบบนี้นะครับก็ ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับส่งรูปและคลิปมาได้ ก็ย้ำนะแต่งได้กับ สี่ประตู นะครับทุกรุ่นนะฮะ ก็ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ